not more Right. ตามรอยพระมหิตลาองค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทยนี่คือส่วนหนึ่งของเพลงศิราชอันมีความหมายยิ่งต่อแพทย์ศิราชทุกคนในปีนี้พวกเราชาวศิราชได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือศิราชเป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ120ปีโรงเรียนแพทย์ศิรราชซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ มมากมากยขณะนี้ผมอยู่ที่ห้องไม่ดนอดุลเดชบนชั้นที่สของหอสมุดศรีราชครับซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุดศรีราชได้รีโนเวทจนทันสมัยสู่สากลผมมีความภาคภูมิใจที่เป็นสิทธิ์เก่าศรีราชเช่นเดียวกับสิทธิ์เก่าทุกๆท,ท่านครับวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ กว่า120ท่านของสิทธิ์เก่าสิราชได้มีโอกาสมาพูดเปิดอกพูดถึงความรู้สึกต่างๆความประทับใจและความภูมิใจต่อสถาบันสิริราชในโอกาสที่120ปีโรงเรียนแพทย์สิทธิ์เก่าศิริราชได้คืนสู่เย่ากันมากมายเป็นพิเศษในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสิทธิ์เก่า ศีรารุ่นน้องๆเนื่องจากสิทธิ์เก่าศิราชตั้งแต่รุ่น40กว่าอายุปัจจุบันนี้ก็กว่า90ปีได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆศีราชทุกคนครับศรีีีาาา่่นนนน้ดับอยปทกำเมิิ าวพวกเราวันนี้การแสงแพร่ไปไม่มีใดเท่าทักคืนชีวิตบ้านเราอดีความรักของเราในชังการส,าสาร้างเสาร่วมกันในอดีตตามเคยศรรึกษาสุขสมุราตั้งความหวังมันเข้าเกียรขยันทุกวันราบกัสมหมายใจกัน ผมเป็นนักเรียนแพทย์แล้วสำเร็จแพทย์รุ่นที่ห้าสิบผมยังจำได้ว่าผมจากสีราชมาเมื่ออายุหกห้าสิบคือทำงานที่สีราชมาหลายปีแล้วสำเร็จออกจากสีราดมาหกเก้าสิบปีเวลานี้ผมเก้าสิบปีนะครับแล้วว่าเป็นระยะที่สีราชมีอายุถึงร้อยยี่สิบปี ดูมันอยู่ในตัวเลขก่ค่อนข้างจะสวยด้วยออกมาจากศรีราฎกสิบปีเวลานี้อายุ90แล้วก็ศรีราษยี่สิบความจริงผมรู้สึกภูมิใจครับที่ได้ว่ามาเรียนเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีรา์ตอนนี้เพราะว่าศรีรา์ให้อะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดคือให้ความเป็นคนเนี่แหละครับให้มรู้จักคิดรู้จักกระทำที่ศีลลาดทำให้เรารู้จักธรรมชาติว่าคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็จะต้องเจริญเติบโตจะต้องไปศึกษาเร,าเรียนต้องมีงานทำจะต้องมีคู่ครอง แล้วก็ต่อไปก็จะแก่เขานั่นคือธรรมชาติของชีวิตซึ่งมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้และทุกชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้และเราก็รู้ดีแล้วเราได้พบธรรมชาติของชีวิตเองดนเวลาเรียนเราได้พบคนตั้งครันเด็กคลอดการเลี้ยงดูเด็ก จน,นกระทั่งดูเกิดแก่เจ็บตายเดียอยู่ในมือของเราซะสวยมากเพราะฉะนั้นก็น่าภูมิใจว่าสีราชาหรือโรงพยาบาลแพทย์ให้เราเป็นแพทย์ที่ดีมาตลอดถ้ามีความคิดอย่างนั้นแล้วเวลานี้ผมเป็นสุขมากครับอายุที่เก้าสิบแล้วเนี่ยผมยังมีความรู้สึกนี้ คนเราเนี่ยก็มีอย่างเดียวนะมีที่อยู่อาศัยมีเครื่องดุ่หคมมีที่รับที่นอนในอาหารอาหารมีที่ถ่ายท้องถ่ายทุกไปก็นั่นคือความสุขของเราแล้วจะได้อะไรความจริงอายุมากดีแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า ยังมีความสุขเขาทุกทีไม่ตกเป็นนึกถึงอะไรในและในชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ยเราก็ได้พบทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วจนกระทั่งถึงเกิดแก,เก่เจ็บตายได้ได,ดพบมาแล้วเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าธรรมดาเพื่อนรุ่นเดียวกันสำเร็จมาห้าสิบกว่าคนก็จากกันไปหลายคนแล้ว แต่ก่อนก็บอกว่าคนเราเนี่ยเพื่อนกินหายากเพื่อนตายหายากเปิดกินหาง่ายอะไรนี่นะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นครับเพะอายุมากๆเราเราจนที่สึกวะาเพื่อนกินหายากซะแล้วไม่ค่อยมาหาเรากินด้วยกันก็ไปจะกินเหมือนแต่ก่อนนะแต่เพื่อนตายน่ยหายได้ง่ายเหลือเกินมีบ่อยเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงว่า ได้ยินข่าวได้ยินบอกไั่มีคนมาบอกเว่าไปแล้วนั่นเขาไปสุขแล้วคนที่พบความสุขมาตั้งแต่เกิดมาจนแก่แล้วเจ็บจนถจึงเนี้ยอยู่หน่อยก็ไมมช้าเราก็ไปที่เดียวกันนะครับอยากจะบอกให้ทุกคนทราบว่าเมื่อเราจากตรงบาลจากศรีราชบ้านเนี้ย เราดีเอาของดีที่สุดติดตัวมาแล้วคืออาชีพเรามีอาชีพที่ดนะีแล้วก็ทำให้เรามีเพื่อนด,ดีมีกิจการงานดีมีชื่อเสียงดีมีทุกอย่างทุกอย่างดีฉะนั้นซึ่งน่นงาจะปูมิใจนะก็อยากจะบอกให้พวกที่รุ่นต่อๆมาเนี่ย ว่าก็เขาอื่นตั้งใจเล่าเรียนเถอะแล้วก็อย่าลืมที่จะขนขวายหาสิ่งซึ่งอ,อาจารย์ก็ไปรเรด้สอนจะมีได้สีลาดนะเขาเรียนรู้อีอะไรตร่อไรๆหลายอย่างนะบางคนเพียงจะเรียนหรือแพทไปเป็นเพียงแพทย์จะไม่รู้หรอกว่าไอวิชาการพยาบาลเขาเป็นยังไงมั้ง ถ้าจะให้ดีแล้วก็ควรจะได้ปฏิบัติในนั้นได้ยังสมัยก่อนเนี่ยเราพอเป็นแพทย์เรากสั่งบอกสวนวุจิละอะไรอะไรแต่ตัวเองสวนไม่เป็นใช้ยายังไงไม่เป็นแล้วก็ไม่เคยที่จะรู้ว่า,วาแบบเรื่องจะสั่งตามไปแต่ต้องมีการเรียนรู้ด้วยอย่างนั้นร้อยเอาก็ง่ายๆไปอย่างนี้ <S <S เคยบอกเขาไม่บอกคนไข้ไม่บอก ให้ยาไปกินนี่ละดึงช้อนโต๊ะหลังอาหารใครบ้างที่เคยบอกคนไข้ไหมว่าช้อนโต๊ะนี่คืออะไรคนไทยนี่เกือบจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับไม่รู้จักคำว่าช้อนโต๊ะคนนึกว่าช้อนที่กินข้าวจะน,นะคือช้อนโต๊ะความจริงนั้นเป็นช้อนหวานซึ่งมันต้องเป็นต้องสองเทาของืนที่จะเป็นช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะไอ้ช้อนช้อนกลางช้อนส่งใหญ่สำหรับกินซุปเขาไอ้ของเราพอมาจะกินช้อนบางเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ช้อนอย่างนั้นคนเราต้องเอาเลี้ยวเล็กน่ะใส่เข้าไปในปากนเลยแต่ของฝรั่งเขาไอ้ช้อนโต๊ะเขาเอาซดน้ำซุปข้างๆข้างๆช้อนเราไม่ได้ก็เล็กแล้วเอาไอ้ส้มแต่ช้อนหวานเขามากินเป็นช้อนโต๊ะ คนก็เข้าใจว่าอ๋อจ้อนีวางติดติดบนโต๊ะเลยเรียกว่าจ้อนโต๊ะอันนั้นไม่ใช่หรือเรียกว่าช้อนข้าวก็เป็ใสาเพราะกินของข้าวความริงเป็นช้อนหวานรับนี่เราเคยบอกกับเขาไหมต้องบอกคนไข้ด้วยอันี้อันที่สองง่ายๆก็คือว่าเคยดึกไหมที่เราบอกเป็นคนไข้บอกเาเอาอยานี้ไปกินก่อนนอนเคยบอกก็ไม่ว่า ไอ้ก่อนนอนนี่เราหมายความแค่ไหน,นถามคนหรือเปล่าก่อนนอนเขานอนกี่ทุ่มความจริงเราอยากให้เขากินเราลาตอนสองหรือสามทุ่มแต่ความจริงคนนั้นนอนตีสี่หรือดอนตีสามไม่บอกเขาก่อนนอนต้องไปกินป่ซึ่งเป็นตรงกับที่เราเรียกย่างนั้นเป็นต้นนะครับเราให้ตป็นรอย่าที่เราจะต้องเรียนรู้หรือ,อยาน้ํา เดี๋ยวนี้ไ,ไม่คอรไปกมีมีทำยาน้านะไอายานานะ้าน่ะถ้าเป็นตะกรนอย่าเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วบอกเขาไหมก็ไม่ได้บอกพูดคนไข้เขาคิกว่ายาเนี่ยจะต้องเก็บในตู้เย็นเลยไอ้อาก็วางไว้ตู้เย็นแล้วไอ,อย้ยาที่มันเป็นตะกรันอ่ะมันกลายเป็นถูกความเย็นก็แข็งพินไมนได้ พราะนั้นนี่เป็นอันที่เราไม่เอยเลยบอกและหลายต่อหลายอย่างที่เราไม่ได้บอกคนไข้แล้วคนไข้ก็ไปทำผิดเเรื่องเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนต่างหากซึ่งอาจารย์ไม่ได้สอนแต่บางทีเขาพวกพยาบาลเขาสอนเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนจากพยาบาลด้วยอย่าไปทิ้งไอ้สิ่งของง่ายๆแม้แต่เรื่อง การเรียนแพทย์เราเรียนเยอะแยะเกงเรื่อยแต่ไม่ได้เรียนปัจจุบันพยาบาลอันเล็กๆนิดหนอยมีสำคัญมากคนอย่างไหนที่ต้องใอยเช็คตัวเด็ดน้ำร้อนอย่างไหนใ้เช็คตัวเด็ดน้ำเย็นหมอบางคนไม่รู้หรอครับแล้วค็จะกดถามแล้วก็บอกอะไรก็ไปเถอะสนใจไม่ได้แล้วอยากจะบอกคือว่าเราเรียน อย่าเรียนแต่แพทย์อย่างเดียวเรียนอย่างอื่นด้วยอย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าต้องทำใจให้ดีในการเป็นแพทย์เนี่ยความสำคัญที่สุดเราเกิดมาเนี่ยไม่มีความสุขอะไรต่อมีคนที่รักเรานะและมีคนที่เรารัก คนที่รักเราะ่ะที่คนที่เรารักถ้ามีมากเท่าไหรนั่นแหละคือความสุขของชีวิตของเราแหละสีิร้ราชให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเรียนได้ทั้งเรียนเองและครูสอนมีทุกอย่างที่นั่นแหละครับถ้าใครรู้จักเรียนจะเป็นจีวิ่เป็นคนมีความสุข และรู้จักชีวิตของคนดีก็เห็นจะคกกุยกันเพียงแค่นี้ในวาระสำคัญ120ปีโรงเรียนแพทย์สิราชแห่งนี้ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราชขอเชิญชวนสิษย์สิราชทุกท่านได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดินสิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินธาธิราชการแพทย์แห่งแผ่นดินนาทีความรักของเราในสำหรับสามสามรถาร่วนกันในอดีตาเคยศรรึกษาสุขสมภูามราตั้งความหวัมันขอเพียนขยันทุกวันราบตรงสมหายใจกันที่นเต้นสมอสมอน ไปดีเห็นเชวันนี้ก็ร้อมีสถาบันถูนกตรองได้ทามานหาเลี้ยงชีไปหมดทออีกเพือนพ้อมมีช่ยเหลือเกือพูดกันพบกรนเก่าพวกเราวันนี้กระชับไม่ที่เท่ามี่ังมัน างใจล้วนใจกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจมิปันสิมิราสถาบันของเราคืนสุยาวะเราวันนี้ ม่มีอไรเา้าก็คือชีวิตาเาทำดีความรักของเราเละสัมผัเธ์สากกัน นับนินร้อยปีที่กำเนิดมา